ใบขับขี่ต้องมีมั้ง
เขาเป็นบุคคลที่เขาไม่ได้พกกระเป๋าสตางค์นะคะ
อ๋อเหรอ
นี่
โอ้โห
อันนี้เลยเป็นบุคคลที่ไม่มีกระเป๋าสตางค์นะคะเอ๊ะใบขับขี
เฮ้ย จะพูดไปผมก็ไม่มี
่ เฮ้ยแกหล่อจังเลย
อ๋อครับผมรับทราบเลย
อันนี้เหมือนพี่ในธี่หยดอะค่ะ
ห้าร้อยห้าร้อยล้านเนี่ยคนเนี้ย
หุย
หัก
จริงๆคนนี้เขาดังนะใช่ใช่ใช่เธอรู้จักไหม
หักทิ้งเลยได้ไหมบัตรเนี่ย ไม่รู้จะ
ดูได้ไหม ได้ไหมเห็นไหมพี่แปะอนุญาตละถ้าพี่แปะอนุญาตก็คืออนุญาต
อืม
ครบละเธอทายถูกเธอเก่งมาก
สุดยอด
เราดูอย่างอื่นกันต่อ
มัน
เออซื้ออะไรไหนดูสิ
อ๋อนี่ไปปีนไปปีนไปปีน
บัตรนวดบัตรอะไร
อืม
ผา
นวดนวดจริงๆนวดนวดนวดไหล่คอบ่าไหล่ค่ะ
นวดอะไรอะครับอ๋อโอเค นอโอเคนวดแผนโบราณอะไรก็ว่าไป
โอ้ นวด
วันนี้ไปปีนผา
เออ
จริงๆ
ไปปีนผา
อ๋อไปปีนผามาเป็นกิจกรรมที่เราชื่นชอบเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
ชวนเขาไปบ้างไหม
กลัวความสูง
<laughs>
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ไปมาแล้วจริงๆไปมาแล้ว
แต่มันทำไมเล่นไม่ได้เลย
ก็เล่นได้แต่ว่าก็กลัวอันนี้ขโมยกับเออ
ทำไมขโมยกลับหลายใบจัง
มันไม่เป็นการเปล่าๆการสะสมไม่ใช่
พี่
ไม่ใช่ <laughs> ฮะ
แกว่าหล่อไหมหล่อ
เอาจริงยังจำไม่ได้เลยอะ
ว้าย
ไม่ค่อยเปิดดู
ก็น่าจะเฮ้ยแต่อันนี้มันดูบัตรใหม่อ่ะ
ไม่เหมือนค่ะ
อ๋อมันมันจางเฉย
บัตรประชาชนควรชาปนกิจได้แล้วนะ
แจ้งหายได้ไหม ไปทำหล่นได้ไหม
<laughs> ไม่ไม่ต้องทำหล่นทำใหม่ได้ไหมทำใหม่ได้ไหม
หรือแบบแอบตัด แอบ แอบ
อ่ะไปกันต่อ
ตัดได้ไหมเราไว้ที่บ้านได้ไหม
ขอดูหน่อย โอ้โหนี่ตมตรวจงงเลยนะเนี่ยตมตรวจงงเลยนะเนี่ย
เออเป๊ะแบบไม่ตัดต่อ
ก็ในในเรื่องเขาเป็นน้องสาวผมไง
เราก็เลยต้องไปทำบัตรให้เป็นแบบนี้จริงๆบัตรก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ไปถู
ใช่ ไปนั่งขูด
ใช่เป็น
ไปนั่งถูขูดให้มันหาย